ใครกำลังมองหาที่เที่ยวจีนที่ไปเดือนไหนก็สวยทุกฤดู กุ้ยโจวคือคำตอบค่ะ ที่นี่เต็มไปด้วยภูเขาหินปูน ต้นไม้ดึกดำบรรพ์น้ำตกยักษ์ หมู่บ้านชนเผ่าโบราณความมหัศจรรย์คือกุ้ยโจวสวยสี่แบบไม่เคยซ้ำกันเลยทั้งปี
และ
ฤดูใบไม้ผลิมีนาคมถึงพฤษภาคม อากาศเริ่มอุ่นดอกไม้บานพร้อมกันทั้งมณฑล ห้ามพลาดทุ่งกุหลาบพันปีร้อยลี้ที่หุบเขาทั้งลูกจะถูกย้อมด้วยสีชมพูแดงม่วงแบบอลังการสุดๆ ที่นี่มีสวนซากุระผิงป้า ซึ่งเป็นจุดชมซากุระที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในเดือนมีนาถึงเมษาก็คือจะกลายเป็นทะเลสีชมพูพาสเทลทั้งภูเขา และว่านเฟิงหลินหรือภูเขาหมื่นยอด ในช่วงเดือนปลายกุมภาถึงมีนาจะมีดอกเรปซีดสีเหลืองสดบานเต็มทุ่ง วิวตัดกับภูเขาหินปูนเป็นวิวที่สวยจนต้องร้องว้าวจริงๆ ฤดูร้อนมิถุนายนถึงสิงหาคม กุ้ยโจวเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เย็นที่สุดของจีนในช่วงหน้าร้อน เพราะเต็มไปด้วยป่าและภูเขาสูง ไฮไลท์ก็คือน้ำตกหวังกัวซู่และหุบเขาแม่น้ำหมาหลิงที่มีสายน้ำแรงที่สุดในรอบปีละอองน้ำฟุ้งจนเย็นฉ่ำแบบธรรมชาติ และแม่น้ำเก๋อถูจุดที่มีหน้าผายักษ์และถ้ำเปิดมหึมา แสงจะลอดลงมาเหมือนมีสปอตไลท์ส่องลงมาจากฟ้าเลยค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงกันยายนถึงพฤศจิกายน คือช่วงที่ใครๆก็หลงรักกุ้ยโจวที่สุด นาขั้นบันไดทั้งมณฑลจะเปลี่ยนเป็นสีทอง ไล่ระดับลงมาตามภูเขาเหมือนภาพสีน้ำธรรมชาติที่กว้างสุดลูกหูลูกตา ถ่ายมุมไหนก็สวยจริงๆ ฤดูหนาวธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ที่กุ้ยโจวจะหนาวแบบกำลังดีไม่โหดแบบเมืองเหนือของจีน บางพื้นที่อย่างภูเขาฟ่านจิ้งซานหรือว่านเฟิงหลินจะมีหิมะบางๆคลุมยอดเขา พร้อมไอหมอกและเกล็ดน้ำแข็งเกาะต้นไม้ ในวันที่ฟ้าเปิดแดดอ่อนสะท้อนกับหิมะบนยอดเขาทำให้วิวเขาหินปูนของกุ้ยโจวนุ่มละมุนสวยแบบ feel winter fairytale มากๆ กุ้ยโจวคือที่เที่ยวจีนที่ไม่ต้องลุ้นทุกฤดู เพราะไปเดือนไหนก็มีเสน่ห์ต่างกัน เหมือนเปิดหนังสือเล่มใหม่ทุกครั้งที่ไปเลยค่ะ ถ้ากำลัง plan เที่ยวจีนทริปหน้า ลองปักหมุดกุ้ยโจวไว้ใน list นะคะ